นะเพิ่นเพิ่น เนี่ยอ๋ออ๋อปีนปีนปีนเอาปีนเอา เป็นหัวใจไว้ <laughs> เนี่ยมันสิปีนนะฮะนะเวลา จะขี่วะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเงียงคอลงพี่เลิกเลยเงียงพี่เลิกเลย <laughs> อ้าสมจริงขนาดเนาะ <laughs> บ่ได้ภาพอยู่ข้างหลัง โอกาสเล่น เครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องเล่นที่ทันสมัย เทียบเท่ากับต่างประเทศแล้วได้เดี๋ยวนี้ได้ทุกคนเนาะ อันนี้มีอย่างนี้เป็นจอ แอล อี ดี บางง่ายเลยนี่ เบิ่งก่อน โอ้ ขับรถคันบางง่ายเลยนะสองคนนี่พูด เอ๊ะเป็นยังเงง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 เลย อ่าไปแล้วไปแล้ว อ่าวันนี้พาทุกคนมาเบิ่ง บอล เครื่องเล่นบอลนี้เนาะอยู่ไอเต็กชั้นสี่เนาะสเก็ตบอร์ดบ่ นี่พาลูกสาวมา มาขี่เนาะ นี่ ไปขี่บ่ขี่สเก็ตบอร์ดบ่ เอาเบิ่งก็เจ้าขี่กันไป โอ้มันต้องฝึก วันวันฝึกนี่โอ้ อ๋อพี่เด็กใครเนี่ย อ้าลมหาลมหามกันนี้มันเนี่ย ต้องเฮ็ดเอาที่ขนาด
ไปจ้างไป
เออซุ่มเฮียนเฮียนใหม่ๆก็ จับจองเหรอ โอ้เป็นน้ำมันเนาะจิ๊กซอว์เนาะ เอาปะ นี่เหรอ ไปพอไปพาไปถามราคากันเนาะมันเท่าไหร่ นี่ว่ะ ตัวนี้น่าจะแพงพี่นี่เนาะ
หกพันบาท
ฮะ
หกพันบาท
เห็นไหม
ตัวนี้สอง
<laughs> เออมันมีรุ่นธรรมดาปะ
นี่สองพันบาท
เออ
ไปลงจาก
โอ้ สองพันบาทกับล้านฝ่ายเนาะ
อันนั้นที่กราฟิกนะรุ่นท็อป
นี่เด้ หรือว่าไปซื้ออยู่ลุมบ่ไปเบิ่งอยู่ลุมบ่
บ่ อยู่ลุงมันบ่มี
ฮะ
อยู่ลุงมันบ่มี
รู้จักได้เกือบนี่บ่
แม่น
ซื้อให้ลูกบ่
ไอโจ้เสื้อชอบอันน้อยๆนะเขาค่ายอะนะ
ฮะ
สองหมื่นบาท
ว่าจิกซ้อมจะได้เกือบอันนี้นะว่าจะซื้อเกือบมัน
ซื้อที่หยัง
เนี่ยมันเล่นนี่นั่น
มันเล่นบ่ได้โดไอโตเขาซื้อแล้วต้องให้มันเหียนอยู่เหือนเที่ยมาซิโอขนาด
สิ เออ แม่นสิไปเฮียนก่อน
ขี่บ่ได้จิกโซยานลูกเที่ยวบ่มีได้เขาล้มขนาด
ลูก ลูก ลูกฮู้เฮ็ดบ่ล่ะ
น้อยๆหนึ่งใหญ่ก่อนลูก มีแต่ผู้ใหญ่ขนาดบ่เห็นบ่มีแต่ผู้ใหญ่ตัวเองผู้น้อย
เออซ้ำจิ๊กซอว์ได้อยู่ แต่มันต้องฮู้เบรกพร้อมเลย
ไปให้มันใหญ่ก่อนนะโตสิไปเที่ยงแขนอาขา
ว่า
มันเล่นของเล่นได้บ่
แต่ครูงามเนาะอ๋อนี่เด้คิดว่าถ่ายจังหน่อยก่อนค่อยซื้อเนาะเพราะว่า
ของเล่น
เพราะว่าก็เจ้ามีแต่ผู้ใหญ่เล่นมาเนี่ยมีเด็กน้อยนะเออเออไปนี่เกือบนี้ครูงามเลย
ใหญ่ก่อนจึงลิ้นใหญ่ก่อน
นี่นี่เห็นเขาเล่นก็อยากเล่นนะ
มีแต่ผู้ใหญ่แต่ก็โคกหัว
อืมโรลเลอร์บอร์ดอ๋อซื้อมันโรลเลอร์บอร์ดเข้าลิ้นเศร้าห้าพันกีบคนจีนห้าอุปกรณ์สิบห้า
ค่าเข้าเล่น
ปีหน้าเขาบอกปีหน้าจิ๊กซอว์ใหญ่กว่านี้เนาะเอาจิ๊กซอว์บูฮูเบรกแล้วอันตรายเดี๋ยวพอพาย
ไอ้โตจิ๊กซอว์ยังน้อยอยู่เขาเจ้าว้าวขนาดใหญ่ก่อนแม่นบ่จิ๊กซอว์กินข้าวหลายๆแล้วใหญ่ก่อนแล้วจึงลิ้นได้งั้นเดี๋ยวสจับมัดอันนี้ให้
เออ เอ้ยโอ้อันนี้มันใส่แว่น วี อาร์ นี่พักไงเนี่ยนี่ภาพข้างหลังมันอันนี้เห็นภาพอย่างนี้ปีนภูปีนผามาแล้วนี่เอ้โอ้ยังอีกยังอ๋อนี่เดี๋ยวมันเป็นคือคีย์นี่นี่ภาพสามมิตินี่เลยอ่าอ่าเถอะนี่โอ้ยังกันยังนำเลยนะเนี่ยพักเลยสมจริงขนาดนะคนคนเออเนี่ยอ๋ออ๋อปิ้นปิ้นปิ้นเอาปิ้นเอาเป็นหัวใจไว้ <laughs> เนี่ยมันจะปิ้นนะฮะนะเวลาอ่าเออนี่นิ่งขนาดนะคนขี่กันนะพี่หมอนี่ขี่ยนต์หมอนี่นะขี่ฮอเฮลิคอปเตอร์พี่อ่ามาซออืม เห็นบ่นี่หมอนี่นะโอ้โห เนี่ยขี่ฮอเฮลิคอปเตอร์ ไปเลยจับมือเดียวอีก อ่าเถอะ โอ้ตัวนี้มันตัวนี้นะ เออ คุณน่ะว้าเนียงพี่เล็กแท้ว้าว้าจับไปดีเลย <laughs> ว้าเนียงพี่เล็กเธอเว้ย <laughs> เป็นหัวซักคุณนะเว้ย อ้าพี่เล็กแท้น่ะ บ่ตกเสร็จแล้ว อ๋อตกลงคูนะตกนะ <laughs> คิดว่าจะขี่วะ คุณน่ะคุณน่ะเนียงป้าตกพี่เล็กเลยเนียงพี่เล็กเลย <laughs> อ้าสมจริงขนาดเนาะ <laughs> โอ้ยภาพอยู่ข้างหลังมัน โอ้สมจริงนี่เล็กหลายหุ่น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 ยังเงียงอยู่เป็นยังไง เอาเอา โอ้มีหลายนี่นี่ นี่เฮ็ดตัดปอดอยู่หมอนี่ อ๋ออันนี้ขี่รถจักรนี่นะแข่งรถ นี่เด้ อ่าในภาพที่เราเห็นเนาะตัวนี้นี่หน้าจอนี่เราใส่แว่น วี อาร์ เข้าไป โอ้คักแท้นี่แบบนิ่มๆเลยนะ ปั๊มเลยพุ่นนะโอ้คักเว้ย อืม เออเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ลาวกับเครื่องเล่นทันสมัยหลาย เนาะเด็กน้อยคนลาวก็ได้มีโอกาสเล่น เครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องเล่นที่ทันสมัย เทียบเท่ากับต่างประเทศแล้วได้เดี๋ยวนี้ได้ทุกคนเนาะ อันนี้มีอย่างนี้เป็นจอ แอล อี ดี บางง่ายเลยนี่ เบิ่งก่อน โอ้ ขับรถคันบางง่ายเลยนะสองคนนี่พูด เฮ็ดเป็นเยียงเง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 เลย อ่าไปแล้วไปแล้ว นี่อยู่ ลาวไอเต็กชั้น สี่เนาะเครื่องเล่นนี่ ว่า อ้าสมจริงขนาดเจ้าเบิ่ง จอบางง่ายเลยนะ โอ้ย มันนิ่งได้อีกเลยมันมีโซฟาพร้อมเลยคือจังเอาครับของแท้เลยนะ มาลองบ่ เออ อ่า เดี๋ยวพูดว่ามันต่ำมันสิเป็นยังไงเนาะสิกระแทกแฮงบ่ สะดุ้งเลยนี่ว่า อ่ะมีโซอัพนี่เลย เออโซอัพมันก็นิ่งว่าเนี่ย เวลารถเวลารถเข้าโค้งมันเอียงโซอัพมันก็ไปน้ำเลย แบบอารมณ์แบบคือจังขับรถแท้แล้วนะ นะ ว้าว ไปแล้ว อ่า หน้าจอว่าง่ายแล้วไหม จอ แอล อี ดี สามอัน สามจอต่อใช้กัน ขนาดสี่สิบนิ้วนะ จอหนึ่ง ตัวนี้ไม่ยัง ไอ้สนามรถแข่งแล้วนี่เนาะ เออเนี่ยบังคับ รถบังคับเนี่ยนะ คือสนามรถแข่งแท้เลยไหม พี่แล้วพี่แล้วขักอ่ะของแท้เลยนะ ได้ไอ้น้องกินบ่ พาลูกแล้ว เจ้าลองขับมา มีคันเร่งมีเบรกเขานะแบบรถผมแท้เลยเห็นบ่ นี่ มีคันเร่งมีเบรก เบรกก็เหยียบเบรกเลย สุดยอดสุดยอด แตะเบรกเลย ไป ไปเบิ้งไปบอลเล่นอะไรอีกไป ปั่นเบิ้งหนังเลยเนี่ย วี อาร์ โอ้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยกันยังขี่อยู่มานี่ ยังบ่เบิดเวลาใช่ โอ้สุดยอดเลย มาเล่นมันเด็กน้อยสากลเนาะทุกคนเนาะ นี่ มีลานกิจกรรมหลากหลาย สำหรับเด็กน้อยเนาะ มีทั้งสั้นหกแล้วก็สั้นสี่ ส่วนว่าสั้นสี่นี้จะเป็นบอล เด็กน้อยเล่นเลย เออ ตัวนี้จะเป็น โรลเลอร์เนาะ โรลเลอร์เบด หรือว่าเกือบเกือบมีล้อนะ ໄປໄປໃສ່ຕໍ່ບັດນີ້
ຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ໄປລະແຄມຂອງ
ໄປເບິ່ງກັນ
เล่นรถอันนี้นะ เล่นรถอันนี้
ໄປໃຫ້ໄໝ ເອ້ລູກສາວໄໝໄປຫຼິ້ນເລີຍ ຫຼິ້ນຟຣີບໍ່ໄດ້ຢອດຫຼຽນ ເອີ ຕາມພາສາເດັກນ້ອຍນະໝູນຫຼິ້ນ ແຕ່ເວລາເຮົາຢອດຫຼຽນສອງຫຼຽນມັນຄ່ອຍເປັນເປັນເກມໄປ ໂອ້ແມຄໂຄຕັກກ່ອນ ອໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳເນາະ ໂຄຕັກອັນນີ້ ມັນບໍ່ໄປຄັນຄັນບໍ່ມາຢອດຫຼຽນກ່ອນເອົາຫຼຽນມາຢອດໃສ່ກ່ອນສາມຫຼຽນ ຄ່ອຍໄປ ໂອ້ໂຊນນີ້ກໍຂອງຫຼິ້ນຫຼາຍ ອືມ ອັນນີ້ມັນຕັກປາແທ້ເລີຍໄໝจ๊อบ
เออ ป่าแท้แล้วบอก
ໄດ້ເຮົາໄປລ້ຽງເລີຍເນາະ ເອີ ປາຂອງແທ້ເລີຍນະມັນຂອງປອມເລີຍ ໄດ້ເຮົາໄປລ້ຽງເລີຍນະ ຕັກມານີ້ ຕັກປາ
ป่าแท้แล้วบอก
ງາມເນາະປາເນາະ
ตัก
ມີຫຼາຍສີໄໝ
ตักป่าไปเลี้ยง
ຕັກແລ້ວໄດ້ແລ້ວກໍລ້ຽງເລີຍ ໂອ້ຂອງຫຼິ້ນຫຼາກຫຼາຍເລີຍຢູ່ນີ້ ຖືກໃຈເດັກນ້ອຍແຫຼະເນາະ ລູກໆຫຼານໆນະ ອັນນີ້ມັນຂາຍຫຼຽນເນາະ ຫຼຽນທີ່ຈະໃຊ້ສຳລັບເຄື່ອງຫຼິ້ນ ຊື້ໜຶ່ງຫຼຽນນີ້ມັນຊາວພັນ ซื้อห้าสิบเหรียญแถมฟรีสามเหรียญเนาะ เหรียญตัวนี้ โอ้ได้ขายดีเนาะ โอเคเนาะนี่ก็แม่นอ่า เครื่องเล่นอยู่ลาวไอเต็กเนาะชั้นสี่ มีเครื่องเล่นหลากหลายทุกคน เอ่อ สำหรับคนที่พ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากพาลูกหลานมาเล่นเนาะ แนะนำเลยบ่นี้ มีหลากหลายกิจกรรมหลากหลายเครื่องเล่น โอเคไปละทุกคน เนาะจะไปเลาะแคมป์ของต่อ อ่ะพบกันใน อ่าคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย โอ้มันต้องฝึก วันวันฝึกนี่ อ๋อพี่เรียกใครเนี่ย